นอนใจภาวะที่คุ้นเคยอาจอันตรายกว่าที่คิด
รอเวลาเคารพธงชาตินะครับ
ศูนย์ทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลวิมุตติวินิจฉัยพร้อมรักษาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และทีมแพทย์ผู้ชำนาญการมากประสบการณ์ เพื่อให้ผลลัพธ์การรักษาที่มีประสิทธิภาพ โรงพยาบาลวิมุตติพหลโยธินอีกระดับของการรักษาด้วยความใส่ใจ
มาแล้วครับ เดี๋ยวพี่ประพันธ์หิรัญพฤกษ์มาแล้วครับ
ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ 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 เพิ่มเติมที่วิมุตติ ดอท คอม
ถ้าคุณกำลังมองหาสินเชื่อ บ้าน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 
นี่คือเพลงพม่าประเทศนะครับ
บ้าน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  สินเชื่อบ้านต้องที่ธอสดอกเบี้ยต่ำผ่อนสบายสบายนานถึง สี่สิบ ปี ไม่ว่าจะซื้อบ้านมือหนึ่ง มือสองปลูกสร้างต่อเติมหรือซ่อมแซมก็เลือกได้ตามใจ คุณก็มีบ้านเป็นของตัวเองได้ สินเชื่อบ้านดอกเบี้ยต่ำต้องที่ธอส ธนาคารอาคารสงเคราะห์โทร ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน
เวลาแปดนาฬิกา
เวลาแปดนาฬิกา
เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะมีวลีท้ายข่าวนิดนึงนะครับ
วิธี Save Energy
เข้มแข็งต้องร่วมแรงร่วมใจกันแก้ปัญหา
รักสามัคคีกันไว้ประเทศไทยจะเข้มแข็งมั่นคง เรียบร้อยแล้วนะครับ